กลับมาช่วงสุดท้ายของรายการอีสานวันนี้นะคะ อย่างที่พี่เดย่าบอกนะคะว่าเดี๋ยวพาไปดูเด็กโคราชสุดเจ๋งเลยนะคะ สามารถคว้าแชมป์รายการ Coding Bootcamp and Roadshow ได้ค่ะ เด็กนักเรียนโคราชสุดเจ๋งค่ะ คว้าแชมป์อีสานตอนกลาง Coding Bootcamp and Roadshow รับเงินรางวัล 78,000 บาท พร้อมก้าวเข้าสู่เวทีระดับชาติค่ะ นี่คือโฉมหน้าของน้องๆ นักเรียนชั้นม .4/12 ห้องเรียนพิเศษ AI โรงเรียนมารีวิทยาจังหวัดนครราชสีมา ประกอบด้วยน้องพีรพงษ์ปรั่งกลาง น้องสรัญญพงษ์บุญจันทร์ และน้องธราเทพแก้วอัมภัยพร้อมครูผู้ดูแลค่ะ นั่นก็คือนางนฤมลยิ่งปัญญาธิคุณ ขึ้นเวทีรับรางวัลชนะเลิศของภาคอีสานตอนกลาง จากการเข้าร่วมกิจกรรม Coding Bootcamp and Roadshow ภายใต้โครงการ Coding for Better Life พร้อมเตรียมเข้าร่วมการแข่งขัน Coding War รอบ final ที่กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ 13-15 กันยายน 2567 ค่ะ ซึ่งโครงการนี้นะคะจะช่วยสร้างกำลังคนดิจิทัล ที่มีศักยภาพรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม และแก้ไขปัญหาการขาดแคลนกำลังคนดิจิทัลของประเทศค่ะ
กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมค่ะ โดยสำนักงานส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัล จัดกิจกรรม Coding Bootcamp and Roadshow และ Coding War พื้นที่ภาคอีสานตอนกลาง โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.ณัฐพล นิมมานพัชรินทร์ ผู้อำนวยการใหญ่เดป้า เป็นประธานการจัดกิจกรรม และได้รับเกียรติจากนายพันเทพเสาโกศล รองผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่น ผู้บริหารจากหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน สถาบันการศึกษา คณะครู นักเรียน ผู้ปกครอง และประชาชนที่สนใจร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ ซึ่งจัดขึ้นที่ศูนย์การประชุมและแสดงสินค้านานาชาติขอนแก่นเป็นจำนวนมาก โดยกิจกรรม Coding Bootcamp มีน้องๆนักเรียนเข้าร่วม 400 คน 100 ทีม ก่อนจะคัดเลือก 10 ผลงานเด่น เข้าร่วมการแข่งขัน Coding War รอบ final ที่ MCC Hall The Mall Life Store บางกะปิ โดยเฟ้นหาสุดยอดผลงาน Coding ชิงเงินรางวัลรวมมูลค่ากว่า 1 ล้านบาททีเดียวค่ะ
อืม
แล้วก็จะได้เป็นตัวแทนประเทศไทย ร่วมการแข่งขัน Coding เวทีระดับนานาชาติที่ประเทศเกาหลีใต้ต่อไปค่ะ
โอ้โห ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ กับน้องๆทั้ง 3 ท่านเลยนะคะ น้องพีรพงษ์น้องสรัญญพงษ์และน้องธราเทพนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณครูผู้ควบคุมทีมนะคะ
ค่ะ
คุณครูนฤมลนะคะ ถือว่าเยี่ยมยอดทั้งทีมเลยนะคะ
โฉมหน้าน้องๆนักเรียนคนเก่งนะคะ
ก็จะส่งกำลังใจให้นะคะในการไปแข่งขันระดับประเทศต่อไป
ค่ะ
หวังว่าน้องๆจะคว้ารางวัลระดับประเทศ และจะได้เป็นตัวแทนประเทศไปแข่งขันต่อที่ประเทศเกาหลีใต้ค่ะ
ค่ะขอส่งกำลังใจค่ะ